ลูกสาวคนหนึ่งนะครับ
ครับ ยังไงครับ
ติดโควิด -19 แล้วคุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครับตัวเองก็มีความกังวลนะฮะเนื่องจากเป็นโควิดแล้วต้องเข้ารับการรักษาเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะดูแลคุณพ่อได้นะครับเนื่องจากป่วยเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย
โอ้โฮ ครับ ครับ
ลูกสาวคนนี้เนี่ยก็คือคุณนิพาพรครับคุณพ่อคือคุณเล็กคุณนิพาพรเนี่ยเป็นคนบ้านบัวชุ่ม หมู่ที่2ตำบลบัวชุ่มอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี คือเธอเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ไม่สามารถเดินทางไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามได้ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับอันนี้คุณพ่อฮะคุณเล็ก เนื่องจากว่าต้องคอยดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือคุณพ่อโดยตลอดนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับ คุณนิพาพรลูกสาวคนนี้นะครับบอกว่าตอนที่ดูแลเนี่ยตัวเองก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากที่อาจจะติดโควิดได้ ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ติดแต่ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยเกรงว่า คุณพ่อจะเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากตัวเองได้นะครับก็อยากจะวิงวอนขอความเห็นใจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือตัวเองและคุณพ่อด้วยวิธีใดก็ได้นะครับอาจจะรับตัวคุณพ่อซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่เป็นโควิด
ครับ
-19 แล้วก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ไปช่วยดูแลชั่วคราวก่อนได้ไหมเพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงลดโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดในวันข้างหน้า ในส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณนิพาพรลูกสาวนะครับ ก็จะเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสนาม แต่ว่าเนื่องจากการตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์จากโรงพยาบาลชัยบาดาลเบื้องต้นพบว่าตัวเองเนี่ยมีอาการปอดอักเสบทั้งสองข้างทีนี้ถ้าหากว่าต้อง ไปรักษาหรือเป็นอะไรไปเนี่ยพ่อและครอบครัวโดยเฉพาะลูกอีก2คนเนี่ยก็จะลำบากนะครับ
ครับ
เบื้องต้นตอนนี้จากการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของคุณพ่อมีผลเป็นลบนะครับยังไม่ติดเชื้อโควิดแต่ถ้าเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยเกรงว่าคุณพ่ออาจจะติดเชื้อโควิด -19 จากลูกได้ก็อยากจะวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ พอหาทางช่วยเหลือคุณพ่อได้ไหมตัวเองก็มีความเป็นห่วงนะครับก็เลยยังไม่ได้เข้ารับการกักตัวหรือว่ารักษา